สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องโคตรตึงอ่ะครับ อ่ะฮาฟูนะครับ เดี๋ยวพูดอีกทีเนาะ ช่อง ว่าโคตรตึงอ่ะฮาฟูนะคะ ก็จะมีปันปันด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วเนาะก็ มาเล่นกันสักพักใหญ่ๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย แล้วก็ช่วงนี้นะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะสักเท่าไหร่ไม่อยากจะเป็นแบบเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปไงเลยลงคลิปไม่ได้เยอะ นะ ตอนนี้ก็ชื่อยังชื่ออยู่นะ ตอนนี้ก็ชอบเข้าไปทำอะไรนู่นนี่นั่นแหละ นี่เพื่อนทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้อยากพูดเลย วันนี้เราจะมาเล่น 4-4 จัดอันดับนะ มาให้ทุกคนดูเนาะ เราก็จะชอบเปลี่ยนเป็นอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันนะ อันนี้ไม่เอา แล้วก็จะเป็นแบบโปรไฟล์อย่างนี้เลยเนาะ เราจะมาเปลี่ยนทรงผมกันนะ แต่ว่าเราอยากทำให้มันเป็นผมขาวมากกว่า ในชีวิตจริงนะ เราก็เป็นคนที่ชอบใส่แมสมากๆเลย แมสสีดำด้วย คือเราเป็นคนที่ชอบสีดำนั่นแหละ นี่บ้างรองเท้าเป็นสีดำเลย เรารักสีดำมาก เราจะไปเล่นกันเลยนะ ยกเว้นแรงที่เป็นสีดำเนาะกับ คาตานะ แล้วก็ตัวสี มันน่าจะมีปลายสีดำด้วยนะ ตอนนี้ก็รัก GM มากเลย GM แบบ โอ้โห ใจดีสุดๆไปเลยแหละ เราก็จะมาไอ้นี่กันนะ เราขอปิด เสียงทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเราแบบไม่ต้องการให้แบบ ให้เขาแบบพูดมารบกวนเรานั้นในเวลาที่เราเล่นน่ะ ช่วงนี้นะเราก็แบบ โอ้โห โคตรแย่ นะทุกคน เราจะชอบซื้อตัวนี้เนาะ ช่องที่ดีที่สุดของผมเนี่ยก็คือแบบประมาณแบบเป็นช่องว่า
ขอของหน่อย
โคโมตะหรืออะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้แล้วชื่อผมติดตามเขาอยู่อะ ตอนนี้นะทุกคน GM อะเขาเป็นคนที่ใจดีสุดๆไปเลย
คิวดาวอยู่
คนที่เขาเล่นโปรนะครับ ก็สมควรแล้วเนาะที่จะโดนแบนนะ แต่ผมไม่เคยเล่นโปรเลยอะเล่นโปรไม่เป็น โอ้ยิง300 เมตรไม่เข้า บ้าจุงเบย ก็ผมนะคะ เป็นคนที่ชอบเล่นมากๆเลย แล้วเพื่อนก็รู้ด้วยว่าผมเป็นอะไร แต่ผมก็ขอแสดงความดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ที่เพิ่งมาแบบเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ผมก็เป็นเด็กใหม่อะครับ ที่เพิ่งมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ไม่กี่วินาที เหลืออีกคนนึงนะทุกคน วิ ทุกคนแรงมาก
พบศัตรูแล้ว
คนเขาอยู่ข้างล่างว่า อุ้ยทุกคนมันยากมากคือแบบ น้ำตามันจะไหลแล้วทุกคน ผม เป็นคนที่เล่นเก่งมากเลยนะแบบอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นแบบความฝีมือนะครับ แต่ว่าความในใจผมนะผมก็แบบโอ้โห โคตรแย่
ขอของหน่อยขอบคุณนะ
คือถ้าเพื่อนที่โรงเรียนนะครับมาแบบมาดูช่องผมอะ ผมมาโคตรดีใจเลยทุกคน ผมไม่รู้นะคะว่าเขากดติดตามผมหรือเปล่า ผมไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรอย่ากด dislike ก็พอเพราะผมตั้งใจทำคลิปนี้มากๆผมบอกเลยคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อด้วยทุกคน ผมไม่ชอบตัดต่อนะครับ คือผมเล่นแล้วเล่นเลยอะไม่ได้ตัดอะ ผมไม่ชอบตัดคลิป ฟังชัดกันแล้วนะ ผมไม่ตัด ทุกคนมันอยู่ไหนอะ มันแย่มากมันอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย เย้ วันนี้ผมถ่ายคลิปได้ประมาณ14 นาทีนะครับ ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะก็
ของอยู่นี่
ตามนั้นแหละใครคิดก็อย่างนั้นแหละใครคิดก็อย่างนั้นแหละ
ขอของหน่อยขอบคุณนะ
ขอเข้าไปขอนั้นเข้าไป
ขอของหน่อย
ถ้าใครมาดูคลิปผมแล้วเป็นหนึ่งในนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะบางครั้งนะครับในตอนที่ผมเล่นนะผมก็ชอบด่าเพื่อนเนาะแต่ว่าที่ผมด่านะครับก็คือแบบประมาณว่าเฮ้ยทำไมอีกฝ่ายมันเล่นโปรนะก็ผมไม่เคยจะคิดว่าจะด่าเพื่อนแบบด่า ผมลืมไปมันเป็นระยะจุด เกือบตายแล้วกัน ผมต้องไปตรงนั้นไหมทุกคนผมจะไป โอเคเราจะมาเก็บนะ คนนี้เหมือนเขาจะ ขอเงินเพื่อนเยอะเลยนะเนี่ย ทุกคนอาจจะสงสัยนิดนึงนะคะว่าทำไม เป็นคนอย่างนี้เนาะแบบไม่ค่อยจะช่วยเพื่อนสักเท่าไหร่ ช่วยเพื่อน ทุกคนเกือบตาย ผมไม่ไหวแล้วทุกคนต้องแบบ โอเคทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งเขาออกไปแล้ว ใช่ก็ตายทุกคนผมขออนุญาตนะครับ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
คุณเบอร์หนึ่งคุณออกทันทีแล้วก็ AFK ด้วย
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
AFK ขอเหรอได้สิ
ขอบคุณนะ
จะซื้อให้
ขอบคุณนะ
อย่าขออีกอ่ะ ทุกคนผมเป็นคนที่ใจดีมากโอ้ยพอ
ขอของหน่อย
ไม่ต้องไปกับเพื่อนเยอะๆนะแต่ว่าคุณเบอร์หนึ่งผมไม่ไปแน่
ช่วยด้วย
กำลังไปเพื่อนเลิฟ
ขอบคุณนะ
ใช่ทุกคนตรงนั้นยังไม่มีใครไปชุบ ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วไง สวยแน่ ทุกคนชิบหายแล้วอาวุธทั้งหมดของผม
ไปตรงนั้น
ใช่ทุกคนผมโดนแย่ง กดไลค์ไปก่อนละกา เพื่อรีบๆเล่นเดี๋ยวมันจะครบ14แล้ว ยิงมันเลยยิงมันยิงมันยิงมัน เย้เก่งมากเลยเดี๋ยวมึงก็ตายอีกรอบนั่นแหละ
skill cooldown อยู่
ตรงนี้ค่ะ โอ้ไม่ทุกคนถือว่าเก่งมากผมตบมือให้มันเลยนะ แต่ผมไม่ตบมือให้มันจริงๆหรอก รู้ไหมทุกคน ผมเป็นคนที่เล่นอะไรแล้วพูดตามนั้นเลยนะ
ขอของหน่อย
คือผมแปลกใจมากทำไมถึงผมตายอ่ะรอบนี้เพื่อนขอโทษซื้อไม่ได้ ถือว่านายโชคร้าย เราก็จะไปกับไอ้หนุ่มเบอร์สี่นะ ไอ้หนุ่มเบอร์สี่รู้สึกว่ามันชนะ ได้ง่าย มั้ง ต้องการยิงให้ได้คนอะ
ขอบคุณนะ
เบอร์สี่นะอย่าลงมานะ ยิงมันยิงมัน โอ้โห ทุกคนตายแล้ว ผมแพ้แน่ ไม่มีกำลังใจเลยไม่มีใครคอมเมนต์ด้วยไอ้ชิบเป๋งแล้วไง กรุณาเพิ่มเสียงด้วยนะครับใครดูคลิปวิดีโอนี้ เพราะเสียงจะเบาที่สุด
ขอของหน่อย
ไม่มีให้แกขอแล้วเว้ยไอ้เบอร์สี่เอ้ย คือผมจะต้องไปกับคนที่มันของเยอะจริงๆอ่ะก็คือน้องเบอร์สี่นะครับเขาแบบใช้เงินสิ้นเปลืองสุดๆเลย เฮ้ยทุกคน ผมมี skin นี้ด้วยเหรอคือเป็น skin ที่ผมชอบมาก
กิล cooldown อยู่
แล้วคือแบบ ใช่ผมไม่ใช่สายเติมอ่ะใครว่าผมว่าไม่ผิดนะผมไม่ใช่สายเติม มันเป็นปัญหาที่แย่สำหรับผม อ้าว
ช่วยด้วย
มันยิงมาได้ไงอ่ะทุกคน โหเพื่อนโคตรแย่เลยไม่ขึ้นมาชุบ โอ้เพื่อนไม่ช่วยกันเลยวะ โอ้ยตายแน่โอ้ยไม่เอาแล้วนะ เพื่อนชุบแล้วหน่อย ไม่
ขอบคุณนะ
ไม่ โอ้ยเหี้ยแม่งไม่มีใครชุบเลย ตายใต้เวน ตายนะ ตาย มึงตายแน่ คลิปผมไม่มี EP 2เพราะเพื่อนมันเหี้ยขนาดนี้ใครมันจะไปมี EP 2ฟะ รีบเล่นกันดิอีก1 นาทีนะมันจะครบเวลาแล้วเนี่ย ตายไส้เวนโอเค จบ ลดแรง ทุกคนคือผมอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนในทีมอะเพื่อนในทีมมันเหี้ยซะขนาดไหนมันก็เหี้ยขนาดนั้นจริงๆโอเค สำหรับคลิปในวันนี้ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ